สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับสาวกาฬสินธุ์พากินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินต้มเล้งจ้ะ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งแล้วแหมจ้ะ ฮ้อนๆแล้วผักเราก็มี ผักขาคือเก่าจ้ะ กับของเสริมจ้ะพี่น้องของเสริม เปิดอุโมงค์ บองปลาแดก <laughs> บองปลาแดกคือเก่าแล้วพี่น้อง แซ่บๆมาจ้ะมา พี่น้องเอ้ยมากินมาแซ่บนำกันเด้อ อันผู้ใดอั่นกดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบพระคุณ ขอให้ผู้ใดกดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อเจ้อ เด้อพี่น้องเอ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ร่ำให้รวย ความจนอย่าได้มีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นนำข่อยบ่พี่น้องเอ้ย ข่อยคลุกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อืม อันดับแรกนะคะ ขอซดก่อนค่ะ แซ่บแบบตายลืมพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวก็ติดมือแท้เนาะบัดนี้ อืมพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวติดมือข่อย ลูกลาวขนาดแท้ยัง ข้าวเหนียวติดมืออยู่ เห็นบ่เห็นบ่ เอามาเอามามา กินแล้ว ตามมันเถอะ ต้มเล้งต้มเล้งเดี๋ยว เพื่อที่ดี โลบ่แพงเลยพี่น้อง โลละ สามสิบห้าบาท สามโลร้อย หลายหลายพี่น้องเลย โอ้ยกระเด็นนะบัดนี้ เอาหยัง
บ๊ายบาย
ลูกก็สูบขี้มูกกูดกูดอยู่ เอาเปิดเอา ซ้ำข้าวแลงเหรอพี่น้อง ข้าวเช้าเป็นข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะ อันละมันจังประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีเราต้องประหยัดแม่นบ่พี่น้อง ลงดูก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สิว่าโอ๊ยมันคือลงน้ำลงมีแท้สิว่านะ หุงข้าวไว้แหน่ หุงข้าวไว้อีกแหน่ เบิ่งแหน่ข้าวแหม ฮะ อือนั่น มาเด้อพี่น้องมาแซ่บข้าวแลงนำกัน อืม ตั้ง อืม อืมพี่น้อง ตอนใหญ่ๆอืม คันสิว่าดีๆกะกระดูกนั่นเองนะคะพี่น้อง <laughs> คันว่าแบบหลอนๆเนาะจ๊ะเนาะ กระดูกของหมูนั่นเองจ้ะ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยกินกระดูกแล้วนี่ ก็มันสนเหนื่อยอยู่พี่น้องเหนื่อยมันก็หลายอยู่ ถ้าต้มดีๆมันก็แซ่บจ้ะ แซ่บพี่น้อง น้ำก็ไอ้หยังก็น้ำต้มกระดูกจ้ะหวาน ผักค่ะ ทั้งกินทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยอันเนี้ย ทั้งกินทั้งมัน คนในเฮียนก็ว่าเหม็นอีหลีเลยเนี่ยเหม็นกินคักกินแน่แท้เพิ่นว่า อืม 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 หาหม่องซดน้ำพี่น้องมันบ่มีหม่องซดน้ำ เอามันเคลียร์ไว้ทางหลัง กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะแนวมันแซ่บ อือหือ ข่อยคือหงายกระดูกมันก็ต้มกระดูกอีหลีเนาะพี่น้อง <laughs> ข่อยคือหงายกระดูกให้หมู่เจ้าเบิ่งคักแท้คือว่าแล้วเนาะมันก็ต้มกระดูกเนาะฮึจักสิเว้าแนวใด กินกระดูกคักๆ <laughs> บ่แม่นกินเนื้อเด้พี่น้องกินกระดูกมันคักๆแหนเอาโลดพี่น้องเอ้ยแหนเอา บ่แหนก็บ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ต้องแหน คำว่ากระดูก ต้มเล้งเขาก็คือขายแพงแต่เฮือล่ะพี่น้อง แปดสิบพู้นเดะถุงหนึ่ง มันก็คือถูกอยู่ซั้นเดะ ก็สิว่าเขาเจ้าบ่ได้เนาะเขาเจ้าค้าขายเนาะเขาเจ้าก็ต้องว่าเอากำไรล่ะเขาเจ้ามีค่าที่ค่าเช่า เว้าซื่อซื่อเด้อพี่น้องเว้าซื่อซื่อ ธุรกิจไผธุรกิจมันเนาะจ้ะเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ต้องเอากำไรเพื่อความอยู่รอดของหมู่เพิ่น แต่ละหมู่เพิ่นจักสิมาขายอิหยังเนาะแม่นบ่จ้ะ คนเราค้าขายก็ต้องหวังกำไร สิกำไรน้อยกำไรหลายก็อีกอย่างเนาะพี่น้อง การค้าขายนั่นถ้าบ่มีกำไรมันก็อยู่บ่ได้ ของทุกอย่างมันก็แพงเนาะจ้ะเนาะบางอย่างอันนี้ถูกแต่ว่าผักยางหางหญ้ามันแพงจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ
มีบอสด้วย
มันก็ต้องถัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ ให้ช่องสาวกาฬสินธุ์พากินเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ